สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาหาสอนปลาลูกคอกนะครับ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็นตรงใดนี่ลูก
ห้วย
ห้วยบ้านโนนนาไมนะครับ ตรงนี้เป็นคอนเวิร์ตที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านโนนหัวนากับบ้านโนนนาไม ปีนี้ฝนตกดี แม่นบ่ใบบุญ
แม่น
ฝนตกดีนะครับ น้ำก็เลยหลายนะครับ บัดนี้หม่องนี้นี่ปลาลูกคอกมันหลายครับ นี่ข้างฝั่งนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิลองพากันย่างหาเบิ่งนะครับ มื้อนั้นใบบุญนี่ถ่าอยู่ไสนอ มื้อนั้นนอ ถ่าอยู่กับผู้ใดลูก
ถ่าอยู่กับพี่ออม
ถ่าอยู่กับพี่ออมครับ ถ่าอยู่รถซาเล้งนะครับ ผมก็ย่างไปผู้เดียว ไปพายเบิ่งว่าปลาลูกคอกอยู่แถวห้วยบ้านโนนนาไมนี่มันหลายส่ำใดนะครับ ได้ไปแล้วเราก็สิไปเฮ็ดให้มันเป็นปลาค่อใหญ่เนาะ ตอนนี้มันเป็นคอกอยู่นะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศห้วยบ้านโนนนาไมก่อนนะครับ ตอนนี้นี่ข้างๆห้วยนี่จะเป็นต้นยูคาลิปตัส แม่นบ่ลูก
แม่น
ต้นยูคาลิปตัสนะครับ ตอนผมยืนอยู่ไกลผมเห็นปลาค่อกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปลาลูกคอกหมู่หนึ่งอยู่แถวนี่แหละ ข้างๆฝั่งนี่แหละ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ตอนนี้ฝนถิ่มช่วงแล้วเด้อ สิงหาคมนี่นะครับ ถิ่มมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ฝนบ่ตก แต่ว่าน้ำก็ยังหลายคือเก่านะครับ เพราะว่ามันเคยตกมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตกตั้งแต่เมษาพู้นเนาะ ฝนปีนี้ดีครับ บัดนี้มาถิ่มช่วงนี้ ข้าวเริ่มตายแล้วเด้ ข้าวห่าลางคนเริ่มตายแล้วนะครับ อันนี้มื้อนี้วันที่เท่าใดน้อ ใบบุญเอ๋ย
วันที่หยัง
วันที่ 19 สิงหานะครับ เป็นคลิปต่อมาหลังจากที่ผมบอกว่าผมสิพาไปเบิ่งนะครับ วิธีการเอาปลาลูกคอกเอาจั่งใดนะครับ มาเบิ่งครับ เบิ่งปลาลูกคอกมันอยู่หม่องนี่ล่ะ ข้างฝั่งแหละ ผมเหลียวมาแต่ไกลผมเห็นยุบยิบยุบยิบอยู่ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ อยู่นี่ละ คันจำบ่ผิด เบิ่งเด้อ คันจำบ่ผิดเด้อ เหลียวมาบ่แม่นปลาซิวเด้ ปลาลูกคอกนั่นๆๆ เห็นบ่ลูก
เห็น
ยุบยิบยุบยิบอยู่ นี่หมู่หนึ่งครับนี่ โตเริ่มใหญ่แน่แล้วนี่นะครับ บัดนี้คันโตส่ำนี้แล้วนี่ มันก็สิสอนยากแน่จักหน่อยนะครับ มื้อนั้นผมย่างให้ผู้เดียวนะครับ มีผู้ใดถือกล้องให้ เห็นบ่ครับ เห็นอยู่เนาะ นี่เบิ่งว่าห้วยบ้านเฮานี่ อุดมสมบูรณ์ส่ำใดนะครับ นะครับ น้ำเต็มฝั่งไปเบิดนะครับ ปลาปีนี้แพร่คัก นี่ปลาลูกคอกหมู่นี้เดี๋ยวผมสิวางกล้องแล้วก็สิจัดการมันนะครับ จัดการแล้วเฮาก็สิไป เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งว่าเอาไปบ้านแล้วเอาไปเฮ็ดจั่งใดนะครับ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ก่อนเนาะ นี่ป่าหญ้าคาครับนี่ ข้างฝั่งเป็นจั่งซี้ละนะครับ หาซ่อนแบบนี้แหละครับ ต้องไปบริเวณที่น้ำมันนิ่งนะครับ น้ำไหลนี่ปลาข่อ ปลาลูกคอกจะบ่ค่อยมีนะครับ ได้มาแล้วเฮ็ดจั่งใดนี่ มาเบิ่งครับนี่ เฮาก็เอาบ่อปูนนี่ครับ บ่อปูน บ่อส้วมที่ผมเว้าไว้นะครับ เอาใส่ในบ่อปูนไว้นะครับ เติมน้ำจักหน่อยนะครับ บ่ต้องเติมหลายเด้อ มื้อแรกๆ เดี๋ยวมันสิเต้นออกเบิดนะครับ อันนี้บ่อส้วมอยู่บ้านใดนี่ลูก
บ้านเฮา
บ้านเฮานี่ติ เนี่ย อยู่หม่องใดนี่
ก็บ้านเฮา
อยู่บ้านเฮา <laughs> อันนี้ได้มานี่ให้เบิ่งครับว่ามันหลายปานใด หลังจากนั้นเฮาก็เอาปลาทูนะครับ ปลาทูมาตำมุ่นๆ ตำใส่ครกนะครับ ล้างครกดีๆ แล้วล่ะ มันสิเผ็ดนะครับ เดี๋ยวปลาสิบ่กินนะครับ เห็นก้อนนั้นขาวๆ บ่ครับ นั่น ปลากำลังรุมกินนะครับ อันนี้มื้อที่สองค่อยให้มันกินนะครับ สำหรับการหาปลาลูกคอกและการอนุบาลมื้อนี้ก็พอส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีใบบุญ
บ๊ายบาย